คณะกรรมาธิการวิสามัญศึกษาปัญหาการบังคับใช้กฎหมาย และแนวทางแก้ไขการไร้สถานะ และสิทธิของบุคคลในประเทศไทย เดินทางศึกษาดูงานและจัดสัมมนาเรื่อง การดำเนินการช่วยเหลือเด็กนักเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ณ จังหวัดกาญจนบุรี เมื่อวันจันทร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก คณะกรรมาธิการวิสามัญศึกษาปัญหาการบังคับใช้กฎหมาย และแนวทางแก้ไขการไร้สถานะ และสิทธิของบุคคลในประเทศไทย เดินทางศึกษาดูงานณโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านต้นมะม่วง อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี โดยนายสุโขวุฒิโชติ ประธานคณะอนุกรรมาธิการศึกษาแนวทางการแก้ไขการไร้สถานะ และสิทธิของนักเรียนในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนวุฒิสภา ได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์การประชุม เพื่อดำเนินการให้ความช่วยเหลือเด็กนักเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ให้มีสถานะทางทะเบียนตามข้อเท็จจริง และนายสุพจน์เลียดประถม ประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญศึกษาปัญหาการบังคับใช้กฎหมาย และแนวทางแก้ไขการไร้สถานะ และสิทธิของบุคคลในประเทศไทยวุฒิสภา กล่าวเปิดการประชุม โดยมีคณะที่เข้าร่วมประชุมเพื่อหาแนวทางดำเนินการให้ความช่วยเหลือเด็กนักเรียน โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนให้มีสถานะทางทะเบียนตามข้อเท็จจริง อาทิ ครูโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน เด็กนักเรียนเจ้าของปัญหา ผู้ปกครองของนักเรียนเจ้าของปัญหา ผู้แทนกรมการปกครอง กระทรวงมหาดไทย นายอำเภอไทรโยค ผู้แทนองค์การบริหารส่วนตำบล กำนันและผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ที่มีเด็กนักเรียนเจ้าของปัญหามีภูมิลำเนาอยู่ วันศุกร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สิบสาม อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี คณะกรรมาธิการวิสามัญศึกษาปัญหาการบังคับใช้กฎหมาย และแนวทางแก้ไขการไร้สถานะ และสิทธิของบุคคลในประเทศไทย จัดการสัมมนาเรื่อง การดำเนินการช่วยเหลือเด็กนักเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน โดยมีนายสุโขวุฒิโชติ ประธานคณะอนุกรรมาธิการศึกษาแนวทางการแก้ไขการไร้สถานะ และสิทธิของนักเรียนในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนวุฒิสภา ได้กล่าวรายงานการจัดสัมมนา และเปิดเวทีการสัมมนาเชิงปฏิบัติการ ซึ่งมีผู้ร่วมสัมมนาอาทิ ผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน ครูโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน สังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สิบสาม จำนวน สิบสาม โรงเรียน ผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย ในอำเภอไทรโยค จากนั้นได้ปิดการสัมมนาโดยนายสุพจน์เลียดประถม ประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญศึกษาปัญหาการบังคับใช้กฎหมาย และแนวทางแก้ไขการไร้สถานะ และสิทธิของบุคคลในประเทศไทยวุฒิสภา